ครับ คนที่ผ่านนะคนที่ไม่ผ่านก็ต้องผ่านในวัยนี้ครับ วันนี้ การที่จะทำ Summit ครับ ก็มันก็มีบททดสอบทุกคนนะครับ วันนี้กว่าที่จะผ่านไหมครับแม่น้ำสองแสนได้อย่างแม่ตื้อกับคุณสุนะครับ ก็บรรยากาศนั้นจำไว้ครับ แล้วก็จำบรรยากาศสองวันที่เข้าไปอบรมนี้ เวลาเราท้อเราถอยนะครับทำไมคนอื่นก็ทำได้ทำไมเราทำไม่ได้ ให้นึกถึงวันนี้ตลอด วันนี้ผมภูมิใจที่สองคนนะครับ ถึงว่า เราจะ อายุต่างกัน แต่ใจเดียวกันเหมือนกัน วันนี้ผมมั่นใจในตัวแม่ในตัวคุณพ่อตัวผมเองจะพาท่าน ทุกคนนะครับที่เป็นภายใต้สายงานผมเดินทางให้ถึงเป้าหมายที่พวกคุณตั้งไว้นะครับ เป้าหมายสุดท้ายของ Summit Queen ก็คือ Super Agent วันนี้นะครับ ถ้าคุณ จะเป็นอะไรใน Summit เป็นได้ทุกอย่าง แต่ เหมือนผมนะครับ ไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียว วันนี้พวกเราได้รับการอบรมมาจากคอร์ส SST ทุกคนผ่านมาแล้วครับว่าคอร์ส SST เขาสอนให้เราทำยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ดีใจที่ทุกคนได้ผ่านคอร์สนี้มา ก็จงตั้งใจเอาวิชาความรู้ในสองวันที่ได้อบรมมานั้นเอามาไว้ใส่ใจแล้วก็ ช่วยพัฒนาช่วยกันพัฒนาทีมงานของเรา เดี๋ยวแม่ตื้อก็มีลูก เดี๋ยวคุณสูก็มีลูกตามมาคุณหน่อย น้องวันนะ เดี๋ยวมีลูกตามมา เราก็ให้นึกถึงวันที่สองวันนี้ที่เราอบรม แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าครับ คุณเอลจะทิ้งนะครับ คุณเอลไม่มีทิ้งแต่อย่าทิ้งคุณเอลก็แล้วกัน วันนี้เราจะจับมือกันเดินไปให้ถึงเป้าหมายทุกๆคน แม่ตื้อ แล้วก็คุณหน่อยคุณสูแล้วก็คุณวัน จงจำวันนี้ไว้วันที่เรามายืนอยู่ตรงนี้แหละ ผมก็เหมือนกันนะครับ วันนี้ตั้งใจผมทำ Summit เป็นอาชีพ ไม่ต้องกลัวผมเหนื่อยใช้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวผมจะเป็นอะไร เพราะว่าวันนี้ผมตั้งใจทำ Summit อย่างเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีงานอื่น เพราะฉะนั้นวันนี้จะท้อจะถอยอะไรไม่มีสักอย่างนะครับ วันนี้เราเดินหน้าสู้ไปด้วยกัน แล้วเราจะถึงเป้าหมายกันทุกคน ขอให้ทุกคนตั้งใจนะครับจำใบประกาศนี้ไว้กว่าเราจะได้มาสองวันนะครับ นอนตื่นเช้าไป แต่งหน้าแต่งตาก็ไม่ทัน เพราะเราต้องไปหาความรู้เนี่ยนี่แหละคือคัมภีร์ที่เขาบอกว่าคัมภีร์สวรรค์ครับวันนี้ถ้าเราเอาการอบรมในสองวันนี้มาทำกิจกรรม Summit ทุกคนสำเร็จได้แน่นอนครับ ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ตั้งใจสองวันนะครับ ได้มาใบประกาศอย่างอย่าง เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้ท่านเป็นคุณเดียวเต็มตัวนะครับ เป็นเอเจนต์แล้วนะครับ ตั้งใจนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจได้เดินตามผมแล้วขอบคุณนะครับขอให้พวกคุณประสบผลสำเร็จตามที่ตั้งใจตามที่เป้าหมายของทุกคนขอบคุณครับ
พี่เตครับ